สำหรับมือใหม่นะครับที่เพิ่งหัดประกอบคอมพิวเตอร์หรือ เริ่มซ่อมคอมพิวเตอร์ด้วยตัวเอง วันนี้ก็จะมาแนะนำกันว่า ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นมือใหม่ จะชอบมีปัญหากับไอ้สายเนี้ย ไอ้สายเหล่านี้ <coughs> ผมเชื่อว่าทุกคนเลย จะชอบมีปัญหากับพวกนี้ไอ้พวกนี้มันคือ สาย เอ่อเรียกง่ายว่าเป็น panel panel ก็คือมันก็จะประกอบไปด้วย อ่ะอย่างอันนี้ reset อ่านว่า reset เอส ดับเบิลยู ก็คือปุ่ม reset ข้างหน้าเครื่องอ่าอย่างสมมติเคสตัวนี้นะ เคสตัวนี้มันก็จะมีปุ่ม ตรงนี้นี่ปุ่ม reset อ่าแล้วก็มี ปุ่มต่อมา power เอส ดับเบิลยู เนี่ยดู ถ้าเขียนว่า เอส ดับเบิลยู เนี่ยคือสวิตช์ย่อจากสวิตช์นะก็คือตัวปุ่มมันนั่นแหละปุ่ม power switch คือปุ่มเปิดเครื่องนี่ ส่วนอีกอันหนึ่งอีกเส้นหนึ่งนี่ เอช ดี ดี แอล อี ดี บวกลบ อ่านี่คืออะไรอันนี้คือไฟของแสง ไฟแสดงสถานะของฮาร์ดดิสก์นะก็คือไอ้ไฟแดงๆกระพริบกระพริบเนี่ย ที่เครื่องอ่ะ เอช ดี ดี ก็ย่อมาจาก Hard Disk Drive นะ แอล อี ดี คือไฟไฟ L เขาเรียกไฟ แอล อี ดี นะมันก็จะมีปุ่ม ประมาณนี้มันจะมีมันจะมีฟลอร์ประมาณนี้นี่เปิดมันก็จะกระพริบนะ ส่วนอีกอันหนึ่ง นี่อันนี้คือ power power เดี๋ยวไม่โฟกัส power แอล อี ดี บวกลบ ก็คือไฟเขียวๆเปิดเครื่องขึ้นมามันจะมีไฟสีเขียวๆที่หน้าเคสนะ นี่คือไฟของมันมันก็จะมีประมาณนี้ อ่าคราวนี้ปัญหาของมือใหม่ก็คือจะ หาไม่ค่อยเจอว่ามันไปใส่ตรงไหน เออถอดมาแล้วมันใส่ยังไงอ่านี่จะมาดูกัน ผมจะสอนวิธีดูให้นะดูง่ายๆเลย แป๊บนึงให้กล้องโฟกัสก่อนอ่านี่เห็นไหม มันก็จะมีตัวนี้ สังเกตนะมันจะเป็นตัวหนังสือเล็กๆที่เมนบอร์ดมันก็จะสกรีนไว้ที่บอร์ด ดูว่า มันสกรีนพยายามหาดูมันจะเขียนไว้ อ่า P แอล อี ดี เนี่ยบวก แอล อี ดี บวก เอช ดี แอล อี ดี อันนี้ ดูนะอันนี้มันเขียนก็คือสองขานี้ก็คือดูสังเกตดูจะเป็นด้านบน อันนี้คือ เส้นที่มันสกรีนว่า power แอล อี ดี ก็คือ อันนี้ นี่ นี่ power แอล อี ดี ก็เสียบไปมันมีเขียนบอกบวกลบ เห็นไหม นี่ มันมีบอกบวก บวกลบมันมีบอกอยู่บวกก็คือขานี้เห็นไหมมีเครื่องหมายบวก เอช ดี แอล อี ดี ก็คือ Hard Disk แอล อี ดี นี่ นี่ Hard Disk แอล อี ดี บวกลบเช่นกันเสียบเหมือนกันเลย เสียบเหมือนกันเลยเห็นไหมมีบวก แล้วก็เอาบวกเข้าอันนี้ ส่วนอันนี้ พี ดับเบิลยู อาร์ บี ที เอ็น มันย่อมาจาก Power Button มันย่อมานี้แหละ ก็คือไอ้ปุ่ม Power เอส ดับเบิลยู อ่ะ เนี่ย ปุ่มเนี้ย นี่เสียบอันนี้เข้าไป มันก็คือ Power เอส ดับเบิลยู ก็คือไอ้เนี่ยที่มันสกรีนไว้นะ อืม ก็เข้าตามนั้นเลย ถามว่าถ้ามันมีเครื่องหมายบวกลบเนี่ย จะเสียบยังไง เอาจริงๆ คือถ้าเป็นพวกสวิตช์เนี่ยเสียบ มันก็เสียบ ถ้ามันมีบวกลบ ก็ใส่ตามมัน แต่ส่วนใหญ่ผมจะ เดี๋ยวนะวิธีสังเกต นี่นี่นี่วิธีสังเกต เห็นไหมมันจะมีสามเหลี่ยม ไอเนี่ยคือบวก นี่พลิกดูข้างหลัง นี่ปุ่มมันนะ อ่า อันนี้สามเหลี่ยม อ่า ปึ๊บ เนี่ยก็เสียบตามนี้ มันจะมีสามเหลี่ยมอยู่ ถ้าคุณเห็นนะ นี่เห็นไหมมีสามเหลี่ยมเนี่ย เสียบตามนี้เป็นบวกไป อีกอันนึงก็เช่นกัน บวก reset นี่ปุ่ม reset อ่า reset ก็จะเสียบตรงนี้แหละ บวกลบเหมือนกันเลย อืม power เห็นไหมมันจะสกรีนเยื้องๆก็คือคู่นี้ reset ก็คือคู่นี้ เออ เนี่ยมันมีเป็นคู่ก็เสียบแค่นี้ ส่วนขานี้ไม่ต้องไปสนใจมัน ไม่ต้องเสียบ มันทำมาเผื่อเฉยๆนะ ก็เนี่ยดูสังเกตที่เมนบอร์ดตามนี้แล้วก็เสียบตามนี้ ถามว่ามันมีทุกรุ่นไหมสกรีนส่วนใหญ่รุ่นใหม่ผมประกอบมาเนี่ยก็เจอนะ เจอแทบทุกรุ่นเลย แต่ว่าบางตัวเนี่ยถ้ามันหาไม่เจอเนี่ยนะ เปิดคู่มือดูเลย มันจะมีคู่มือเล่มเล็กๆ อยู่ในตัวกล่อง หรือถ้าไม่มีกล่อง หรือในกล่องไม่มีคู่มือเข้า Google แล้วพิมพ์ตัวรุ่นบอร์ดเลย อ่ะ อย่างบอร์ดตัวนี้ H H แปด หนึ่ง M ขีด V G สี่ เนี่ย ASRock เนี่ย คุณก็เข้าหน้าเว็บเลย แล้วก็ไปดาวน์โหลดตัว manual มันมา มันก็เปิด manual แล้วก็ดูได้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนนะ ไอตัว panel เนี่ย ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับปุ่มไอ้พวกนี้มาเนี่ย เนี่ย เปิดดูแล้วใส่ได้เลย ไม่ยาก เห็นไหม อันนี้ชี้ทางสว่างกันแล้ว แรกๆผมประกอบผมงงๆเหมือนกัน จากนั้นก็เลยนี่มาบอกทริคว่ามันมีตัวย่อบอกก็ประมาณนี้ ส่วนปุ่มอื่นๆก็เสียบตามนี้เลย เห็นไหม ตัวนี้ speaker มันก็จะมีบางเคสที่เขาจะติดเป็นลำโพง buzzer เล็กๆมาให้ ถึงจะร้องตี๊ดอะไรพวกเนี้ย ถ้ามีก็ดีนะ เออ มันช่วยได้บางทีเครื่องไม่ติดเนี่ย ไอ้ beep code เนี่ย มันก็จะบอกสถานะได้เหมือนกันว่ามัน beep code เกิดจากอะไร ตัวไหนเสีย ชาร์จ ซี เอช เอ fan หนึ่ง ชาร์จ C fan ก็คือตัวนี้ พัดลม อ่า อธิบายกันอย่างนี้แล้วกัน ส่วนตัวอื่น เอช ดี Audio นี่ เอาผมว่าตัวสำคัญสำคัญนะ ตัวนี้คือการ์ดซาว การ์ดซาว ไหน นี่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นซาว ก็คือมันก็จะมีสังเกตง่ายๆ ถ้าตัวซาวนี่เห็นไหมหยิบปุ๊บเจอปั๊บ นี่ ซาวจะเป็นแบบนี้ มันจะสกรีนไว้ที่ตัวซ็อกเก็ตมันว่า Audio แล้วก็เสียบ สังเกตจากขาขามันจะเว้าแบบเนี้ย นั่นคือตัวปุ่ม ไม่ใช่ตัวปุ่มสิ มันคือตัวซ็อกเก็ตข้างหน้าที่เอาไว้เสียบพวกลำโพงหรือหูฟังด้านหน้าเคส นี่ก็คือสายของมันก็เสียบประมาณนี้ อันอื่นก็ไม่ยากนะ มันก็จะสกรีนอยู่พวก ยู เอส บี พวกนี้เนี่ยอย่างเงี้ย ยู เอส บี ยู เอส บี เราก็ไปดูเลย ยู เอส บี ยู เอส บี เนี่ยมันก็สกรีนบอกแล้ว ยู เอส บี เนี่ยปุ๊บมันก็จะสามารถให้เราติดตั้ง อุปกรณ์ ยู เอส บี ด้านหน้า เสียบแฟลชไดรฟ์เสียบ card reader หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงที่ใช้ ยู เอส บี นะ เราก็จะสามารถเสียบด้านเคสด้านหน้าได้ นี่คือ การแนะนำคร่าวๆสำหรับคนที่ เพิ่งประกอบคอมเป็นครั้งแรก หรือ ถอดคอมออกมาแล้วสายมันหลุดหรือแบบทำความสะอาดไปแล้วไม่รู้เสียบเข้าไปยังไงอ่ะ ก็มาแนะนำมาฝากคลิกกันประมาณนี้นะ